สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ของไดอารี่นักวางแผนการเงิน อี พี ที่สี่นะครับห่างหายไปนานครับกับซีรีส์นี้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าซีรีส์นี้นะครับมันมันคือไดอารี่ของนักวางแผนทางการเงินใช่ไหมซึ่งวันนี้ครับผมอาจจะยังไม่ใช่นักวางแผนทางการเงินเต็มตัวเนาะผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ในฝั่งของการลงทุนมากนักนะครับคือการลงทุนต้องบอกว่าเอ่อในยุคนี้การวางแผนการลงทุนมันถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับแต่มันก็มีตัวเลือกมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Robo Advisor ต่างๆนะครับหรือว่าแม้แต่ตัวแทนอิสระมากมายนะครับที่เขาสามารถให้คำแนะนำนะครับอย่างเช่นโบรกเกอร์เดี๋ยวนี้ก็มีอิสระค่อนข้างเยอะนะครับคือในมุมนั้นน่ะก็ผมก็คิดว่าตลาดเนี้ยมันค่อนข้างคนที่จะเก่งๆนะครับหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์มันสามารถช่วยในการทำให้เราลงทุนง่ายขึ้นน่ะมากแล้วนะครับแต่อีกอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่ผมเดินทางเข้ามาในช่วงของ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับผมจะไปทางนั้นหนักหน่อยก็คือในฝั่งของประกันชีวิตนะครับถามว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะไป track ของประกันชีวิตก่อนที่จะไปฝั่งการลงทุนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเราจำพีระมิดทางการเงินที่ผมเคยให้ดูได้นะครับเราจะโฟกัสในเรื่องของการบริหารจัดการเงินก่อนนะครับอันนี้เป็นขั้นพื้นฐานครับไม่ว่าใครจะอยู่ในฝั่งของการลงทุนหรือฝั่งของประกันชีวิต ผู้ที่เป็นผู้แนะนำนะครับเป็นที่ปรึกษาหรือว่าแม้กระทั่งเป็นแค่ตัวแทนเนี่ยต้องพูดเรื่องเหล่านี้ได้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะบริหารจัดการเงินยังไงให้รายรับรายจ่ายมันสมดุลกันนะครับมีเงินเก็บเงินออมเพื่อเอาไปลงทุนหรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตเพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าของเงินที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับแล้วก็ใน layer ที่สองคือเรื่องของความเสี่ยง นะครับความเสี่ยงมีมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะครับในสถานการณ์ที่เหมือนโควิด สิบเก้า แบบนี้เราก็จำเป็นจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของพวกบ้านพวกรถสินทรัพย์ต่างๆทำไมเราถึงต้องทำประกันเพราะเราไม่อยากรับความเสี่ยงไว้เองสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถคอนโดนะครับเรามักจะทำประกันกันไว้นะครับทำไมโทรศัพท์เรายังทำประกันนะครับทำไมนาฬิกาเราทำประกันเพราะมันแพงครับและเราไม่อยากรับผิดชอบสิ่งที่มันจะตามมาโดยที่เราเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่แน่นอนให้เป็นแน่นอนเนาะก็จ่ายเงินจำนวนแน่นอนเพื่อป้องกันนะครับหรือแม้กระทั่งการป้องกันวิชาชีพอย่างเช่นน้องชายนะครับพี่เป็นหมอนะครับเขาก็ทำป้องกันวิชาชีพของเขาโดยการทำประกันการฟ้องร้องนะครับเกิดมีญาติคนไข้หรือคนไข้นะครับมาฟ้องร้องเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของประกันตรงนี้ที่เป็นประกันวิชาชีพเนี่ยถ่ายโอนความเสี่ยงออกจากตัวไปอยู่ที่บริษัทประกันได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในสังคมไทยนะครับที่อาจจะบอกว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าภาพลักษณ์มันอาจจะยังดูไม่ดีนะครับในฝั่งของประกันชีวิตนะครับตัวแทนประกันชีวิตเรามักจะได้ยินว่าตัวแทนประกันชีวิตแต่โหยง้อไปตามติดลูกค้าขอให้ทำ มันเป็นอาจจะเป็นภาพเก่าๆเนาะที่วันที่คนยังไม่ค่อยเห็นคุณค่าของประกันชีวิตเขาจำเป็นต้องทำภาพนั้นนะครับส่วนตัวแล้วผมเข้ามาอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเพราะผมมองว่าสิ่งที่ผมเจอมานะครับในตลอดช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเช่นกันก็คือในช่วงของที่คุณพ่อผมป่วย ผมพบว่าการใช้ประกันชีวิตในการจัดการบริหารการเงินตอนนั้นเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ กลับกันนะถ้าวันนั้นเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายแรงอย่างเช่นโรคมะเร็งแล้วไม่มีประกันชีวิตเลยเนี่ยสภาพคล่องผมเสียทันทีนะครับเพราะว่าการไปรักษาคีโมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาจจะวันหนึ่งหรือสองวันเนี่ยนะครับแล้วสูญเสียเงินประมาณแสนบาทเนี่ยนะครับเพราะว่าค่าคีโมก็เข็มละ สามหมื่นห้าพัน ค่าห้องอีกประมาณหมื่นหนึ่งนะครับรวมกัน สี่หมื่นห้าพัน สองครั้งก็ เก้าหมื่น ยังไม่รวมค่าเดินทางยังไม่รวมอะไรเลยมันประมาณแสนหนึ่งแล้วต่ออาทิตย์นะครับเดือนหนึ่งต้องมี สี่แสน นะครับเดือนหนึ่งต้องมี สี่แสน ห้าอาทิตย์ก็ ห้า สี่ ยี่สิบเป็นไงครับมันเยอะมากนะครับสองล้านกว่าบาทสามล้านกว่าบาทสำหรับค่ารักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้มันมาช่วยในเรื่องของสภาพคล่องได้ค่อนข้างเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่เราจัดการเรื่องของสุขภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกวันนี้สุขภาพวันนั้นกับวันนี้ราคาไม่เท่ากันจริงไหมนะครับค่าตัวของเราแพงขึ้นเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งที่เราป่วยเราจ่ายมากกว่าเดิมเมื่อก่อนผมเคยเจ็บคอครับผมเคยไอเคยเป็นภูมิแพ้ตอนที่เด็กๆผมจำได้เข้าโรงพยาบาลกลับมาเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทวันนี้ผมเข้าไปอ่ะเจอไป สองพัน บาทเจอค่าหมอไปแล้วเจ็ดร้อยครับค่ารักษาพยาบาลค่ายารวมๆกันถ้าไม่มียาก็ออกมาที่ สองพัน ถ้าออกมียาด้วย สี่พัน บาทจะเห็นได้ว่าเจ็ดร้อยมันพัฒนาเป็น สองพัน เป็น สี่พัน อย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจริงไหมนะครับค่อนข้างจะหนักนะครับหลังจากนั้นมันก็มีพัฒนาการอีกนะครับว่าอ๋อเกรดของห้องไม่เท่ากันอย่างกับโรงแรมเลยใช่ป่ะนะครับมีห้องเดี่ยวมาตรฐานห้องเดี่ยวแบบพรีเมียมห้องแบบ วี ไอ พี วี วี ไอ พี ราคาก็ไม่เท่ากันครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือโรงพยาบาลเอกชนอย่างน้อยก็ค่าห้อง สี่พัน บาทขึ้นไปแล้วหาอาจจะหายากแล้วด้วย สี่พัน นะครับไปกี่ทีก็เต็มอย่างเดียวอาจจะไปอยู่ที่ หกพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งแล้วต่อคืนนะครับอาจจะมากกว่าการไปเที่ยวพัทยาหนึ่งคืนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมการในส่วนนี้ผมมองว่าสำคัญมากนะครับแล้วคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโฟกัสจุดนี้เพราะมองว่าเราไม่ป่วยหรอกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจว่าวันที่ป่วยแล้วประกันก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับลองคิดดูนะถ้าสมมุติวันนี้ครับรถยนต์ของเราอ่ะไปชนมาสักสิบครั้งนะครับหรือไปชนแรงๆมาสักครั้งหนึ่งอ่ะสอยเข้าเสาไฟฟ้าแล้วบุบยุ่ยยี่อะครับบริษัทประกันที่ไหนเขาอยากจะรับอะครับเพราะเขารู้แล้วว่าพฤติกรรมของคนขับเป็นยังไงเขารู้แล้วว่ารถมันสูญเสียยังไงเช่นเดียวกันครับถ้าวันนี้นะครับเราป่วยหนัก บริษัทประกันไม่รับอยู่แล้วครับทำไมเขาต้องรับความเสี่ยงคุณทั้งๆที่คุณไม่เคยดูแลตัวเองหรือเราดูแลตัวเองแล้วแหละแต่เราไม่ได้อยากให้มันเป็นก็เพราะมันไม่แน่นอนไงครับมันถึงต้องมีประกันขึ้นมาเพราะเรากำลังจะเปลี่ยนค่าใช้จ่ายที่ไม่แน่นอนทั้งหมดนะครับโอกาสจะเกิดคือเท่าไหร่ใครจะไปรู้นะครับคือหมอบางทีหมอยังบอกเลยนะการเป็นโรคมะเร็งมันไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรอกครับเป็นแค่ว่าวันนี้คุณโชคไม่ดีที่เป็นมะเร็ง คำนี้มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตผมนะครับ ว่าคุณแค่โชคไม่ดี คุณพ่อผมเป็นมะเร็งตรงที่ตรงหลอดลมครับ หมอพูดคำเดียวว่ายากนะ แล้วเราอาจจะโชคไม่ดี เห็นไหมครับ วงการการแพทย์ยังมีคำว่าโชคไม่ดีเลย แล้วทำไมชีวิตคนเราในชีวิตปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ทำไอ้เรื่องโชคไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแปรเปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่ดีได้นะครับ ผมเลยทำงานตรงนี้เพื่อออกไปเล่าคุณค่า เล่าคุณค่าของประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันสะสมทรัพย์ วางแผนเกษียณนะครับ จัดการเรื่องของภาษี มันเลยกลายเป็นองค์รวมของพีระมิดการเงินนะ แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนผมก็ยังฟอร์สให้ไปลงทุนในฝั่งของประกันและกองทุนรวมนะครับ กองทุนรวมผมก็สามารถที่จะแนะนำเปิดพอร์ตได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ แต่ผมแค่ไม่ไปลงลึก เพราะว่าศาสตร์ของการลงทุนน่ะมันมีคนทำคอนเทนต์มากมาย แต่ศาสตร์ของประกันเนี่ยคนค่อนข้างหยี จริงไหม ต้องยอมรับก่อนว่าจริงนะครับ คนค่อนข้างไม่ชอบตัวแทนประกัน เพราะว่ามีคนไม่ดีเยอะแยะครับ ผมก็เจอมาในอาชีพเนาะ เจอแบบปิดตรงนู้นปิดตรงนี้นำเสนอ เอาตรงนี้มาให้ เอาตรงนั้นมาจัดการเอกสารยกเลิกกรมธรรม์แทนลูกค้า เจอมาหมดทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือว่าในอาชีพที่ผมทำมาตรงเนี้ยนะครับ ผมออกไปเล่าคุณค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน อี พี ที่สี่เนี่ยก็เหมือนมา recap ครับว่าในช่วงที่ผ่านมาผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ผมก็อยู่ในฝั่งของประกันนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารหน่วยนะครับ ก็มีน้องๆนะครับ ตัวแทนที่อยู่ในทีมเนี่ยรวมๆกันก็ประมาณ สิบห้า คนนะครับ ก็เพิ่งมีเปิดรับเข้าไปนะครับ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็ได้นะครับ ก็ส่งเรซูเม่ส่ง ซี วี มานะครับ ส่งรายละเอียดมาแล้วเดี๋ยวผมโทรนัดสัมภาษณ์เนาะ ก็เข้ามานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเออผมไม่ใช่ตัวแทนประกันที่แบบเป็นนักขายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถามว่าผมขายไหมแน่นอนครับ เราวางแผนการเงิน คือผมไม่ได้ค่าที่ปรึกษา แต่ผมได้ในส่วนของ Product นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าลักษณะของประเทศไทยไม่ได้เปิดให้เอ่อ consultant นะครับ สามารถรับเงินจากลูกค้าตรงๆได้นะครับ เขาให้เป็น product selling นะครับ ก็คือว่านำเสนอ product แล้วก็ได้เงินจากตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันมี ผมถึงบอกว่าการลงทุนน่ะ ถ้าเกิดผมไปเป็น product selling ผมก็ต้องเชียร์ให้ซื้อซื้อขายขาย ทำค่าธรรมเนียมให้มันเยอะๆ ผมถึงจะได้ตังค์ ซึ่งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตเท่าไหร่ ผมไม่รู้สึกว่าแบบนั้นคือทางที่ดีเนาะ วันนี้เราเป็นลูกค้าครับ เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะโดนซื้อๆขายๆ เพราะเราอาจจะแบบอยากจะอยู่นิ่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยอยากไปแตะฝั่งนั้นเท่าไหร่ เพราะรายได้มันมาจากการบังคับให้ลูกค้าซื้อๆขายๆหรือซื้อเยอะๆนะครับ เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา ผมเลยไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นะครับ แต่ happy กับการที่เอ้ยวันนี้ product ที่ผมนำเสนอมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนไปได้ นะครับ ก็เลยอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ งานที่ทำทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไปนั่งคุยในเรื่องของประกันชีวิต ทำไมต้องทำทุนชีวิตสูงๆ เพราะว่าตัวเรามีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ แล้วเงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินของเรา มันคือเงินของครอบครัว แต่ถ้าเกิดอยากทำประกันชีวิตที่เงินมันเป็นของเราด้วย ผมก็จะแนะนำในส่วนของพวก Unit Link นะครับ ที่มันเป็นการลงทุนนะครับ แบบกองทุนรวมและอยู่ในประกันชีวิต ซึ่งจริงๆ Unit Link เนี่ยผมจะเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันสามารถบริหารการเงินได้ค่อนข้างดีนะครับ จ่ายไปสองปีเราสามารถหยุดพักชำระได้ ให้เงินฝั่งกองทุนรวมเนี่ยมันมันมาช่วยจ่ายได้ กรณีกองทุนรวมก็ยิ่งโตยิ่งโตยิ่งโตก็สามารถเอาเงินมาช่วยจ่ายเบี้ยได้นะครับ ก็ทำให้จังหวะชีวิตมันดีขึ้น บางคนบอกว่าเอ้ยอยากจะส่งแค่สองปี แล้วอีก สามสี่ ปีเนี่ยขอเว้นไว้ก่อน เพราะต้องการเอาเงินไปใช้อย่างอื่นก็ได้ครับ เพราะฉะนั้น Unit Link ที่ผมแนะนำมันจะค่อนข้างเหมาะนะครับ ประกันสุขภาพนะครับ หรือแม้กระทั่งการลดหย่อนภาษี เราก็มานั่งคุยกันว่าภาพไหนที่มันโอเคที่สุด เพราะลดหย่อนภาษีมันทำได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะสะสมทรัพย์สุขภาพ หรือแม้กระทั่งบำนาญก็ทำได้นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ก็อยู่ในภาพที่ผมพูดไปด้วยนะครับ หรือเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ยเนี่ยเรื่องสำคัญ คือผมพบว่าเอ่อเวลาผมออกไปคุยกับคนเนี่ย คนมักจะมองสั้นๆ คนไม่ค่อยมองวางแผนระยะยาวนะครับ คุยกันจริงๆ ถ้าสมมุติเราเกษียณอายุ หกสิบ วันนี้อายุ สามสิบ มีเวลา สามสิบ ปีในการหาเงิน หาได้ปีละล้าน ใช้จ่ายสักครึ่งหนึ่งเหลือปีละ ห้าแสน สิบห้า ล้านพอไหมสำหรับชีวิตบั้นปลายของชีวิตอะนะครับ ลองคิดดูนะ ถ้าสมมุติเราอยู่จน หกสิบ จนถึงสัก แปดสิบ ก็ได้ ยี่สิบ ปีครับ แต่เรามี สิบห้า ล้าน แปลว่าปีหนึ่งเรามีไม่ถึงล้านเนาะนะครับ ด้วยเงินเฟ้อที่มันจะเกิดขึ้น มูลค่าจะ drop ลงเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง เหลือ เจ็ดล้านห้า เจ็ดล้านห้าใน ยี่สิบ ปี ตกปีละ สามแสน นะครับ ตกเดือนละ สองหมื่น กว่า เอาจริงๆ คิดว่าพอไหม นี่เรายังไม่พูดถึงการป่วยเลยนะครับ เอาแค่การกินกันอยู่ก่อนนะ ใครที่ยังต้องผ่อนชำระบ้านต่อไปก็อาจจะมีปัญหานะครับ เอาแค่กินอยู่ สองหมื่น ต่อเดือนในอนาคตก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ยิ่งถ้ามีสุขภาพไม่ดีแล้วต้องใช้จ่าย ไม่มีทางพอครับ ก็บอกแล้วไงว่าเข้าห้องโรงพยาบาลคืนเดียวก็หมื่นหนึ่งแล้ว อันนี้มีเงินใช้ได้แค่ สองหมื่น นะครับ นอนสองคืนก็ขาดทุนแล้วใช่ปะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนระยะยาวถึงสำคัญ ผมเลยมักจะวางแผนให้มันครบองค์รวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะมีเงินเก็บ ไม่ว่าจะเงินลงทุน มันต้องมีภาพนี้เกิดขึ้นครับ ไม่งั้นผมบอกเลย หามา สามล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน เดี๋ยวก็หมดเพราะสุขภาพ เดี๋ยวก็หมดเพราะว่ามันหมดไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราวางแผนระยะยาว เราจะเห็นคุณค่าของเงินมันมากขึ้น และเนี่ยคือหน้าที่และอาชีพของผมที่ผมทำนะครับ คุยในทุกๆเรื่องนะครับ ในส่วนของบุคคลก็จะเน้นหน่อย แต่ว่าจริงๆผมก็คุยในรูปของนิติบุคคลด้วย ไม่ว่าจะเป็นประกันกลุ่มของบริษัทนะครับ หรือว่าประกันแบบนิติบุคคลที่ช่วยบริหารภาษีของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะครับ ก็ช่วยในเรื่องตรงนั้นด้วย เพราะว่ามันมีสิ่งสำคัญนะครับ รวมถึงแม่ค้าออนไลน์ อันนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ผมช่วยนะครับ เพราะแม่ค้าออนไลน์หนึ่งนะครับ ไม่ยื่นภาษี สอง เหมาตู้คอนเทนเนอร์เข้ามา ยอมรับหรือเปล่านะครับ ไม่มีต้นทุนเข้ามา ไม่มี แวต แวตซื้อไม่มีครับ บางเจ้าไม่ออกให้ เนี่ย เรื่องพวกนี้ครับ แล้วยังไงอ่ะ แล้วต้นทุนที่เราไปหักลดหย่อนภาษีจะเป็นยังไงอ่ะ ก็เหมาจ่ายไปต่อไปเหรอ หรือว่ายังไงครับ หรือไม่ได้ยื่นเลย วันนี้สรรพากรนะครับ เขาจ้างคนมา แปดพัน กว่าคนเพื่อมานั่งดูบัญชีออนไลน์นะครับ เพราะนั้นทำให้ถูกครับ อย่าทำเล่นๆ ทำไม่ถูก มีเคสมาแล้วโดนย้อนกัน ห้า ล้าน สิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้าน ขายครีมรวยนิดหน่อยนะครับ โดนภาษีไป หนึ่งร้อย ล้าน มันเกิดขึ้นได้ครับ แล้วการย้อนคือบทปรับนะครับ แล้วมันมีมันเป็นคดีติดตัวนะ เพราะว่าการยื่นภาษีการแสดงภาษีรายได้เนี่ยเป็นหน้าที่ของบุคคล ก็ต้องระวังด้วยนะครับ นิติบุคคลก็สำคัญ ไม่ยื่นยื่นผิดก็โดนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของผมมันค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ YouTube นี่ก็ยังเป็นงานที่ผมทำเนาะ ก็ให้ความรู้ทางด้านของการเงินการลงทุนประกันชีวิตนะครับ หรือเรื่องทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับชีวิตของเรานะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า เอ่อ แพลนของผมเนี่ยพอจาก อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย อี พี ที่ สี่ เริ่มชัดเจนแล้วเนาะว่าผมทำอะไรอยู่นะครับ ในอนาคตจะมีภาพไหนเดี๋ยวลองดูกัน ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยตัว เอ่อ สมาคมที่เขาให้ไปสอบได้เนาะมีอยู่สองเจ้านะครับ พวก license ต่างๆของฝั่งการลงทุนก็ปิดครับ ในฝั่งของประกันยังพอได้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าฝั่งของการลงทุน IC ไอ พี License ตอนนี้ปิดเลยนะครับ ก็รอดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะ ก็ใครที่อยากถามนะครับเกี่ยวกับอาชีพนี้นะครับ หรือใครที่อยากจะสมัครมาเป็นทีมงานของผมนะครับ อยู่ใต้สังกัดของผมเอง ก็สามารถเอาเอาที่ลิงก์ตรงนี้นะ ผมลงไว้ให้นะครับ ก็ยื่นเรซูเม่ยื่น ซี วี มา แล้วเดี๋ยวผมโทรไปนัดสัมภาษณ์นะครับ หรือใครอยากจะให้ช่วยบริหารการเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ก็สามารถ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในเรื่องของการปรึกษานะครับ ก็ต้องบอกว่าอาชีพตรงนี้นะครับ ผม transform จากอาชีพพนักงานประจำออกมามาเป็นอิสระนะครับ ก็ด้วยหลายๆเหตุผลไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่าความชอบเป็น passion นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะค่อยๆเห็นคอนเทนต์ที่ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ที่มัน insight มากยิ่งขึ้นในอาชีพเหล่านี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วกันเนาะ ก็รอดูรอติดตามกันนะครับ ใน อี พี นี้นี้ก็น่าจะต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะทิ้งห่างกันนิดนึง เพราะว่า อี พี นี้นะครับ หรือว่าตัวซีรีส์นี้มันถูกเล่าด้วยชีวิตของผมนะครับ มันจะไม่เหมือนอันอื่นที่ให้เงินทำงานอย่างเงี้ย โรโบอย่างเงี้ย คือเงินมันทำงานไปครับ แต่อันเนี้ยผมทำงานเพื่อเงินเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันในซีรีส์นี้นะครับ คงยาวมากๆพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์นะครับ หรือเอาน้องๆในทีมมาแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละเคสแต่ละเรื่องราวนะครับ ที่เขาเข้ามาแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ไดอารี่การเงินนะครับ มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Facebook Group นะครับ YouTube อันนี้นะครับ มี ไลน์ Open Chat นะครับ มี ไอ จี นะครับ ฝากติดตามกันด้วย ทุกๆช่องทางจะลงคอนเทนต์ที่อาจจะเหมือนและไม่เหมือนกันเนาะ คือใน ไลน์ ก็จะมีการคุยกันระหว่างพวก นักลงทุนเนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนแล้วครับ เขาก็จะคุยกันไปคุยกันมาเรื่องกองทุนรวมเป็นหลักเนาะ ใน ไอ จี ผมก็จะลงรูปนะครับ การไปทำงานของผม การพบเจอลูกค้านะครับ หรือว่าพวก รูปสวยๆ อะไรพวกนี้ รูปผมเองอะไรเงี้ย ก็จะลงอยู่ใน ไอ จี เป็นหลักนะครับ Facebook จะเป็นการแชร์ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะเขียนสั้นๆ บทความสั้นๆ อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ติดตามหลายๆช่องทางครับ YouTube ยังเป็นช่องทางหลักที่เราใช้สื่อสารกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอที่พูดได้ยาว แล้วก็ก็ก็ได้เจอหน้ากันแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีไลฟ์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีคลิปออน เอ่อ ที่ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของคอร์สออนไลน์ที่พวกผมเปิดกันนะ ก็ใครสนใจก็ลงทะเบียนไปเรียนกันได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดๆไป วันนี้อะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ